สวัสดีครับพี่ๆเป็นเพื่อนน้องๆทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆเนเพื่อนน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านเรามาดูรับวบ้าเหรียญสิบบาทปีพศนี้จะเป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านเพราะว่าผมเก็บได้มาเมื่ออาทิตย์ก่อนครับท่านเป็นเหรียญที่สวยงามออการนะครับท่านท,ทั้งที่เหรียญนี้ยังไม่ได้ทําการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ สำหรับนะว่าหายากขึ้นทุกวันแลยนะครับทุกวันนี้ครับสำหรับเหรียญสิบบาทประเสเล็กนี่ครับสผมบอกเลยว่าไม่ใช่ว่าจะหาเจอกันง่ายๆนะครับสังสำหรับเหรียญสิบบาทประเสียนเล็กนี่ถ้าใครมีอยู่ในตอนนี้นะครับสานอนาคตนี่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับสานรับรองว่ามีเงินใช้ไม่ขาดแน่นอนครับเชื่อผมเถออเพราะอะไรรู้ไหมครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยนักสะสมเหรียญสิบบาทประเสเล็กนี้จะหมดไปจากระบบแน่นอนครับสัผมรับรองเลยเลยว่าแล้วอีกอย่างคือ ที่สําคัญก็คือจะเลิกใช้เหรียญรอเก้าแล้วครับท่านให้เ,เฉพาะเหรียญรอสิบเก้าเดียวนะครับท่นานาปประมาณนี้สักสองปีหรือสามปีข้างหน้าครับท่านแน่นอนเลยนะครับท่านเรามาดูคำว่าเหรียญน,นี้เป็นปีพศเลยนะครับมาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบทองสีตัวติดนะครับชูเปอร์นีกก็ลด้านนอกหรือว่าเสียเงินนั่นแหละรครับท่านส่วนด้านใน,นคือสีทองล้วนนะครับเนี่ย สีสีทองเป็นสีดำปีนี่เพราะว่าเหรียนี้ยังไม่ได้ทำกระรางทำความสาอะอาดเลยครับดูสิครับเห็นรอยดำปีชัดเจนเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกได้ครับท่านไม่ใช่ว่าล้างไม่ออกครับวิธีการล้างเหรียนั้นผมก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับท่านแล้วอีสักสองสามวันเนี่ยผมจะบอกอีกทีหนึ่งครับว่าวิธีการล้างเหรียจริงๆเราจะทำแบบไหน้ะผมจะบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องอีกรอบหนึ่งนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียครับนี่ครับลักษณะของเส้นเป็นเหรียญแบบสองสีตัวเต็มนะครับ เบื้องหน้าโพงท่านก็ผู้มผลอรุณเจริส่วนด้านหลังกอรัชการที่เข้าครับขอบเฟืองครับขอบเฟืองเป็นัไงบ้างครับยังไม่ดูขอบเฟืองนะครับนี่ครับขอบเฟืองคมชัดเจายเฉียวกับ่ันก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติธรรมดาของเลนที่ผ่านเงาใสเนี่ยหระครับ่านนี่ครับก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติธรรมดานะครับแต่ว่าขอบเฟืองสำหรับเรียบนี้รู้สึกว่าจะคมชัดเจาะวให้เห็นชัดเจนอยู่นะครับ่านนี่ครับนี่โอเคอยู่นะครับสำหรับขอบเฟืองนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับนี่ครับที่กลับมาด้านหลังแล้วนะครับนี่ครับด้านหลังก็สวยงามกันนะครับดูด้ครับเนี่ยเอ็นตุลสุชาตินนะครับประเทศไทยครับอักษรบิลสามตัวที่กตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านพอทอสองันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับท่านปีสองห้าสี่เจ็ดนี้ไว้ด้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านคงจะปดิษฐ์เยอะน่าดูครับสำหรับปีสองห้าสี่เจ็ดเนี่ยส่วนตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวัลาลงนะครับท่าน นี่ครับวัดอรุณครับสวยงามขนาดนี้ครับดูใกล้เลยครับวัดอรุณครับคมชัดเจาะมากนะครับเนี่ยต่ำลงมาอีกนิดนี่คือแม่น้นเจ้าพญานะครับนี่นี่ครับแต่แม่น้นเจ้าพญานี่ครับไม่มีเรืออะไรเลยนะครับสำหรับเรียนี้ครับในล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไรอีกครับนี่ครับสําหรับปีประพันห้าร้อยสี่บเนี้นะครับท่านจานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอยแล้วดูความกว้างขดีก่อนแล้วกันนะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับปี2547นี้จำนวนการผลิตก็อยู่ที่62ล้าน6แสน89,000เหรียญน,นะครับท่าน62ล้าน6แสน89,000เหรียญน,นะครับท่านโอ้โหเยอะพอสมควรนะครับท่านตั้งหก62ล้านเศษเลยนะครับท่านในระดัดบ,บนสีนะครับอยู่ที่สไลด์อย่างนี้เดี๋ยวดูขนครับคู่มือดูไกลยื้อ,มอไม่ถึงครับโอ้ เลนหลักดวสีนั้นขออยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทครับท่านหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับเนี่ยสุดเลนที่ผ่านคุณใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่ครับตกอยู่ทะอยู่ที่เหรียญละยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบาทเท่านั้นเองนะครับท่านสำหรับเยนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้นะครับ